สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่เคารพทุกท่านครับน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับมากันอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับวันนี้มาที่ตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ครับศาลากลางเก่านะฮะทุกวันเสาร์ที่นี่เจอกันนะฮะเดี๋ยวเรามามาดูผ้าไหมของดีเมืองสุรินทร์ว่าวันนี้ ผ้าไหมผืนไหนสวยถูกใจและราคาแพงที่สุด คุณยายเอามาขายครับทุกอำเภอของจังหวัดสุรินทร์นำผ้าไหมมาอวดกันที่นี่นะครับทุกวันเสาร์เจอกันที่นี่ที่ตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์นะครับศาลากลางเก่าเมืองสุรินทร์ครับเนี่ยนั่งขายกันนี้ยาวเฟ้ยเลยนะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมดูกัน วันนี้มีของดีอะไรบ้างเจอกันครับ ตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ผ้าไหมสวยๆก็บอกสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวย ร่ำรวยปราสาทประกาศวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรมนะคุณผู้ชมครับ นี่ฮะโอ้โหผ้าไหม คุณผู้ชมดูผ้าไหมซะก่อนนะครับ นี่ลวดลายต่างๆมีให้เลือกมากเลยนะครับ สุรินทร์เนี่ย นอกที่จะมีของดีหลากหลายอย่างแล้วผ้าไหมเนี่ย ไม่แพ้จังหวัดอื่นเลยนะครับอันนี้เป็นไหมแท้คุณผู้ชม ก็จะเป็นไหมแท้เลยนะครับ เนี่ยคุณยายก็จะ มากันแบบนี้เลยนะครับอันนี้ร้าน ร้านดังครับร้านดังครับร้านคุณโชกุนเนี่ย
นมคุณผ้าไหมนะคะผ้าไหม
เอ่อ โชกุนผ้าไหมครับนี่อาแม่งานั่งขายกันอยู่นี่
สวยจริงเป็นผ้าตะ
นี่
โกยกโดกเป็นโฮลค่ะเป็นผ้าโฮล
อันนี้อันนี้คืออะไร อันนี้โฮลเหรอ
ใช่
โฮลอันนี้ประมาณตะโก
อันนี้ปรำจ้ะ
ปรำตะโก
อันนี้งานห้าตะโกนะคะ
งานห้าตะโกคุณผู้ชมร้านนี้เขาขายส่งเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวว่าราคาจะแพงไม่ได้แพงเลย
ไม่ต้องกลัวราคาแพงนะคะให้งานสามมันเป็นห้าค่ะ
นี่ฮะขายกันในราคาส่ง อันนี้อะไรกิตะโก
ผ้าโฮลเหมือนกันแต่คนละแบบใช่
โฮล อืม
อันนี้โฮลคนละแบบค่ะเห็นไหมไม่เหมือนกันค่ะ
อืม โฮล โฮล ผืนเท่าไหร่ที่จับอยู่นั้น สองถ้วน สองพันคะแนนคุณผู้ชม
ถ้าสนใจมาดูนะคะมาดูได้
นี่มาดูได้ทุกวันเสาร์ครับที่
ทุกวัน
ล็อกที่อยู่ติดกับซุ้มประตูฮะสังเกตแม่ค้าคุณโชกุนนะฮะล็อกที่หนึ่งร้อย
ยี่สิบเจ็ด
ร้อยยี่สิบเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดครับ
หนึ่งสองเจ็ด
นะฮะ เนี่ยผ้าไหมสวยๆทั้งนั้นเลยคุณผู้ชมครับ มีตั้งแต่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ตะกอก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะเนี่ย
อันนี้เป็นสามค่ะอันนี้เป็นสามค่ะ
อันนี้คืออะไร
สามตะโกเป็นโฮลเหมือน
สามตะโกโฮลเหมือนกันอันนู้นเรียกว่าลายอะไรที่จับอยู่นี่
โฮลเบรกนอง
โฮลเปรขนองโฮลเปรขนองก็เป็นภาษาไทยก็โฮลแบบ เปรขนองนะ
ใช่
โฮลหันหลัง เออสวยงามคุณผู้ชมเนี่ย
งาม
แม่งาโชว์ให้ดูอย่างนี้เลย นะครับนี่
อันนี้ก็เป็นผ้าโฮล
โฮลเหมือนกันเท่านั้น
เออ
อืม
คนละแบบค่ะ
คนละแบบ ควานุโฮลเสดเจ
อันนี้อันนี้ โฮลปะนะ
โฮลปะนะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยโฮลปะนะคืออะไร
โฮลปะนะให้
<laughs> ไม่มีคำแปลหบนะนะ
โอนสินคันเนาะ
เอ อนี่ คุณผู้ชมครับเนี่ยนะ
ได้ดูได้
นะอาที่จับอยู่นี่กี่คะแนน
อันนี้จับดูได้สิบห้าคะแนนค่ะ
พันห้าร้อยบาท
พันห้า
พันห้าหนึ่งศูนย์ห้า สวยๆเลยนี่ฮะ ในในของที่แพงที่สุดในร้านอะ
ของที่แพงที่สุดใน
แพงที่สุดในร้านเลยราคาสูงที่สุดในร้านอ่ะมาจะแพงได้ขนาดไหนดูเอาแม่งาพาดูคุณผู้ชม
โยมาโยโหตรงไหน
นี่เจ้าของร้านคุณโชกุลนะฮะเสื้อดำนี่คือเจ้าของร้าน
เนี่ยค่ะนางแบบอ่ะนะสามตะกอค่ะมันเป็น
อืม เดี๋ยวมาดูนะครับคุณผู้ชมครับว่า
การรับการ
อ่าที่ร้านคุณโชกุลนี่
อันนี้สองพันเจ็ดร้อยนะคะ
แพงที่สุดแล้วแล้วนะ
เอาแค่นี้ค่ะไม่เอาเพลง
<laughs> สองพันเจ็ดร้อยคะแนนครับนี่ มีมีอันนี้คือเรียกผ้าอะไร
อันนี้เป็นผ้าโฮลเป็นจับ
โฮลโอ้สวยงามคุณผู้ชมดูเล่นสีนะ ดูเล่นสีครับเวลาสวมใส่ท่านผู้ชมจะดูว่าเนี่ยของเขาเล่นสีอย่างนี้เลย โอ้โหสวยงามมาก นะท่านผู้ชมที่ชมผ้าไหมเป็น
มาดูก่อนนะคะมาดูก่อน
ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเวลาท่านซื้อไปสวมใส่เนี่ย
ติงโม
ก็จะเล่นใส่กันแบบนี้เลย อันนี้คือผ้า ลายเสือ
ครู
เสือโคร่ง
นี่เป็นพญาเสือโคร่ง
พญาเสือโคร่ง
โจคุณเลยโจนู่นลูกค้าเองโม
กี่คะแนน
อันนี้สองยี่สิบเก้าคะแนน
สองเก้าคุณผู้ชมครับสองเก้า นี่ลายเสือนะ ไม่ใช่เสือธรรมดาเสือโคร่ง
ดูหน้านางด้วยค่ะ
อืม นะฮะเชิญลูกค้าครับ เชิญลูกค้า
โมมารุยโมกระเดา
นะ
โยนโมลุกก็ได้
เนี่ยคุณผู้ชมครับเออ
นี่โมกันได้กับบาน
อืมอ่ะ แนะนำลูกค้าไปเดี๋ยวจะไปทางนู้นก่อน ดูผลิตภัณฑ์ของพี่น้องที่ ใช้ผ้าไหมนำมา ทำได้หลากหลายอย่างนอกเหนือที่จะเป็นผ้าไหมในการ สวมใส่แล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวนี้เขาประยุกต์เป็น กระเป๋านะฮะเป็นกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสะพาย อย่างเงี้ยนะฮะก็จะเห็นได้ว่า ชาวจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยประยุกต์ได้หลากหลายอย่างนะครับนอกเหนือที่จะเป็น เสื้อเป็นผ้าพาดบ่าแล้วก็ยังเป็นกระเป๋าสวยๆแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยทำจากผ้าไหมนะฮะ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ย ไม่แพ้แบรนด์ดังๆของโลกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝีมือของคนจังหวัดสุรินทร์เราไม่แพ้ที่อื่นเลยนะ เนี่ยดูกระเป๋าเนี่ยโอ้โห สวยงามอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับเนี่ยพามาดู ของดีเมืองสุรินทร์ครับตลาดผ้าไหมเมืองสุรินทร์ทุกวันเสาร์นะฮะ ที่ ศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์ครับของดีเมืองสุรินทร์แบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มาชมมาเลือกมาซื้อได้เลยอันนี้ตัดเป็นเสื้อคุณผู้ชมดูเนี่ย โอ้สุดยอดมาก นี่เป็นเสื้อแบบนี้เลย เป็นเสื้อลายหม้อห้อมแบบนี้เลยทรง เดียวกันแต่ว่าเป็นผ้าไหมอะคุณผู้ชมครับเนี่ย หลากหลายสีหลากหลายแนวเนี่ยคุณสุภาพบุรุษสุภาพสตรี นำไปสวมใส่ได้นะครับเนี่ยเป็นแบบผู้ใหญ่เป็นแบบเด็กก็มีนะคุณผู้ชมครับหลายๆรูปแบบเนี่ยตัดออกมาได้สวยงามมากนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากคุณผู้ชมแบบนี้นะ เนี่ยฮะโอ้เยอะมาก เยอะมากนะครับ มีให้ชมกันแบบนี้ฮะทุกวันเสาร์นะคุณผู้ชมครับส่วนวันอาทิตย์เขาก็ ย้ายกันไปที่ตลาดราชมงคลนะฮะ นี่ดูดูดูคุณผู้ชมดู โอ้ จะไม่บรรยายเยอะคุณผู้ชมดูนะ โอ้อันนี้สวยครับคุณผู้ชมเนี่ย เออลายช้างจังหวัดสุรินทร์ต้องมีลายช้าง นี่ลายช้าง สวยงามครับ เราบอกว่าถ้ามี ผ้าไหมแล้วก็ต้องมี เอ่อเฟอร์นิเจอร์ประดับนะฮะ เขาจะเป็นอยู่โซนทางโน้นคุณผู้ชมครับจากอำเภอขวาวศรีนครินทร์ก็มี ประเกือมนะครับประเกือมเป็นประเกือมแท้ด้วยนะ เป็นเครื่องเงินแค่จากจังหวัดสุรินทร์เราเนี่ยแหละอำเภอขวาวศรีนครินทร์ก็มี ชุด ประเกือม ประคำประคำ เดี๋ยวไปดูทางโน้นครับประคำเนี่ย เนี่ยผมชอบมากเลยนะเป็นเสื้อของผู้ชายสวมใส่ได้ นะครับเนี่ยตัดออกมาได้ก็ ข้าราชการอะไรเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะ เออครับสวยงามมากคุณผู้ชมครับนี่ เออ เออ ตลาด ผ้าไหมเมืองสุรินทร์ครับ นี่ นี่ครับ แค่บอกสวมใส่ผ้าไหมแล้วก็ต้องมีชุดเครื่องเงินครับคุณผู้ชมครับจาก ขวาวศรีนครินทร์แน่นอนครับนี่ สวยงามนะฮะ คุณผู้ชมดู สวยงามจริงๆครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่ สวยงามฮะ ประเกือมประเกือม ประคำนะฮะคุณผู้ชมครับนะ ก็คือ อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับทุกวันเสาร์ก็มีกันที่นี่ ส่วนวันอาทิตย์ก็ไปที่ตลาดมงคลราชมงคลครับนะทีมนี้เขาก็จะย้ายไปนู่นแหละนะครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ วันเสาร์ฮะ นี่ นี่โอ้สวมใส่ นี่ตัดออกมาเป็นชุดแบบนี้สวยงามมากสวมใส่อย่างเงี้ย นะครับนี่ เออ นี่ฮะ นี่สวยงามจริงๆครับ โอ้ดูความละเอียดของงานนี่ฮะคุณผู้ชม เออ สวยงามครับ ก็คือ ความละเอียดเนี่ยไม่ธรรมดานะครับอยู่ที่ว่า จะเป็นกี่ตะกอคุณผู้ชมจะ สามตะกอสี่ตะกอ นะครับได้หมดเลยนะครับ เนี่ยดูไหมแท้ก็จะสวยแบบนี้เลยนะ คือ นำไปสวมใส่ได้ทุกงานนะครับเดี๋ยวนี้ก็ตัดเป็นชุดแบบนี้เลยนะ อืม สวยงามเลยนะคุณผู้ชมครับ นี่ นะฮะ
สิบกว่าปี อยู่มาหลายที่หลายสถา
อ่ะคุณผู้ชมครับ
น บ่ว่าสิเป็นระยองฮอดเมืองกาญจนมา
นี่